สาธุเจ้าค่ะ เช้านี้วันที่ 25 ตุลาคม 2568 นะคะ คณะแม่ชีก็จะได้เดินทางไปบิณฑบาตที่ตลาดอำเภอสาสขันธ์เนาะ วันนี้ก็มี บุญพิเศษนะคะ วันนี้แก๊สหมดเนาะ <laughs> ท่านใดอยากจะร่วมหุ้นเติมแก๊สกับพวกเรานะคะ หุงต้ม 2 ถังนะคะ สามารถร่วมได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ วันนี้ก็จะพาแม่ๆเดินทางออกไปแล้ว ไว้ไปเจอกันที่โน่นนะคะ ก็จะไลฟ์สดให้ชมในช่องฟ้าเนาะ อ๋อ แม่ชีกำไร
แม่น้อยกับแม่บัวค่ะ
แม่น้อย แม่อะไรนะคะ
แม่น้อยกับแม่บัวค่ะ
แม่น้อยกับแม่บัวท่านละ100 บาทค่ะ อนุโมทนาสาธุ ก็มาร่วมหุ้นกันได้นะคะก็ให้แม่ๆขึ้นรถนะคะ อย่าเพิ่งลงนะคะให้แม่ขึ้นรถ เอาเหรอ เอาเจ้าสาธุ
แม่เจ
คุณแม่100 บาท
ไม่แล้วขอโอนจ่าย
เท่าไหร่คะ
500
500เอาเพื่อนมุ้ยรัตนา500 บาท สาธุเนาะ อันนี้ขึ้น
แม่500 ลูก
ของคุณแม่
500
500 โอ้ สงสัยพอแล้ว <laughs> ไม่ถึงญาติโยม แต่ก็ร่วมได้นะคะ ก็เป็นกองทุนเอาไว้ซื้อของในโรงครัวได้นะคะ คุณแม่หน่อยอีก500 บาทนะคะ อนุโมทนาสาธุด้วย
อะไรนะแม่
พร้อมเพย์ค่ะ 0994516566 นะคะ อันนี้มันพอดีกันไหม ถ้าไม่พอดีก็จะเอาไปอีกคันหนึ่ง
พอ
ไม่พอนะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวหนูเอารถเก๋งไปนั่งได้4ท่าน
พอค่ะ
นั่งหน้าได้กี่ท่านแล้ว ตอนนี้นั่งหน้ากี่ท่าน
ตอนนี้ยังมีแม่คนเดียวมา
อ๋อ
ก็มีแม่หน่อยนั่งข้างหน้า แล้วก็แม่มุ้ย
แต่แม่มุ้ย
นั่งหน้าผู้หญิง3เนาะ อ๋อ ก็เดี๋ยว ถ้างั้นเดี๋ยวใครจะ ไปนั่งกับแม่ครูไหม
แม่มุ้ยไปกับ
ปะมวยปะ โอเค เดี๋ยวไปอีกคันนึงนะคะ สาธุ